สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนออนไลน์ เรียนภาษาไทยกับครูแพรวา มีความรู้ในวิชาภาษาไทย มาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องคำพ้องรูปค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน คุณครูต้องขอขอบคุณเพจ จับกระดาษมาสร้างสื่อ บายครูอิง ที่ได้สร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในวันนี้ค่ะ ตอนนี้นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคน คงพร้อมที่จะเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปพร้อมกันเลยค่ะ คำพ้องรูป คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน จำให้ดีนะคะ คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกันออกไป มาดูข้อสังเกตของคำพ้องรูปกันค่ะ การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้อง ควรดูข้อความอื่นๆ ประกอบด้วยว่าคำพ้องรูปนั้นหมายถึงอะไร แล้วจึงอ่านให้ถูกต้อง ตอนนี้นักเรียนก็ได้รู้จักกับความหมายและข้อสังเกตของคำพ้องรูปแล้ว เราไปดูตัวอย่างคำศัพท์ที่เป็นคำพ้องรูปกันเลยนะคะ คำพ้องรูปคำแรก คำนี้เขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านอ่านได้สองแบบ เรามาดูกันนะคะว่าอ่านได้ว่าอย่างไรบ้าง อ่านแบบแรกนะคะลูก ทางซ้ายมือค่ะ อ่านว่าปักกะเป้า ถ้าพูดถึงปักกะเป้าเนี่ยจะหมายถึงชื่อปลาชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ อยู่ในทะเลนะคะ ปลาชนิดนี้จะมีหนามแหลม อันตรายนะคะลูก อย่าไปเผลอจับเข้าเชียวนะคะ มาดูแบบที่2กันดีกว่าค่ะ แบบที่2จะอ่านได้ว่า ปักเป้า เด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูด้วยนะคะ อ่านว่าปักเป้า ถ้าพูดถึงปักเป้าเนี่ยจะหมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่ง มีหางยาวนั่นเองค่ะ เด็กๆเคยเล่นว่าวปักเป้ากันไหมคะ ถ้าเคยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตัวอย่างประโยค คำนี้อ่านว่าปักเป้า ถ้าพูดถึงปักเป้าก็จะหมายถึงว่าวนั่นเองค่ะ อ่านประโยคไปพร้อมกับคุณครูแพรวานะคะ เด็กน้อยเล่นว่าวปักเป้าที่สนาม อีกครั้งนะคะ เด็กน้อยเล่นว่าวปักเป้าที่สนาม เรามาดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูแพรวาด้วยนะคะคำนี้เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายก็แตกต่างกันนะคะ เหมือนกับคำศัพท์คำที่แล้วเลยนะคะลูก คำนี้อ่านว่า อะไรได้บ้างเอ่ย อ่านกันได้ไหมคะ มาดูทางซ้ายมือกันก่อนค่ะลูก อ่านว่ากรี ถ้าคุณครูพูดถึงกรีนะคะลูก จะหมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง อีกแบบหนึ่งอ่านได้ว่ากะรี ทางขวามือนะคะลูก อ่านว่ากะรี ถ้าพูดถึงกะรีจะหมายถึงช้างนั่นเองค่ะ เรามาอ่านประโยคไปพร้อมกันนะคะ กะรี สวนสัตว์แห่งนี้มีกะรี3เชือก เรามาดูตัวอย่างคำพ้องรูปคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้เด็กๆอ่านกันได้ไหมคะ ว่าอ่านว่าอะไร เรามาดูกันนะคะ คำนี้จะอ่านได้2แบบอีกเช่นเคยค่ะ เขียนเหมือนกันอ่านได้2แบบ ความหมายของคำแตกต่างกัน ดูดีๆนะคะลูก มาดูทางด้านซ้ายมือกันก่อนค่ะ อ่านว่าสะ ถ้าอ่านว่าสะ จะหมายถึงแอ่งน้ำ ทางขวามือนะคะลูก อ่านว่าสระ ถ้าอ่านว่าสระ จะหมายถึงตัวอักษรที่ใช้ประกอบกับพยัญชนะนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะลูก คำพ้องรูปนั้นเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายของคำก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ สะ ฝูงกบอาศัยอยู่ในสระน้ำ ตัวอย่างคำพ้องรูปคำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านได้2แบบอีกเช่นเคยค่ะ แบบแรกอ่านว่าสเหมา ถ้าพูดถึงสเหมาจะหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณครูอ่านว่าเสมา อ่านว่าเสมาจะหมายถึงเครื่องหมายทำเขตโบสถ์สำหรับทำสังฆทานค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคไปพร้อมกันนะคะ สเหมา แม่ฉันเลี้ยงกระบองเพชรพันสเหมา ตัวอย่างคำพ้องรูปคำต่อไปค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมความหมายของคำพ้องรูปกันนะคะ คุณครูย้ำเสมอ คำพ้องรูปนั้นเขียนเหมือนกัน แต่เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านออกเสียงต่างกัน และความหมายของคำนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปด้วย คำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในคำพ้องรูปนะคะลูก คำนี้ อ่านแบบแรกอ่านได้ว่าแขม ถ้าอ่านว่าแขมจะหมายถึงไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง ทางขวามือค่ะลูก อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าขแม ถ้าครูแพรวาพูดถึงขแมเนี่ยจะหมายถึงชาวเขมรนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคไปพร้อมกันนะคะ ขแม ชาวขแมอาศัยอยู่ในประเทศไทยจำนวนมาก ตัวอย่างคำพ้องรูปคำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านได้สองแบบอีกเช่นเคยค่ะ เรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ ทางซ้ายมือค่ะ อ่านว่า ครุ ถ้าคุณครูแพรวาพูดถึงครุ จะหมายถึงภาชนะสารใช้สำหรับตักน้ำ อันนี้คนสมัยก่อนจะใช้กันนะคะ ถ้าใครเคยดูเรื่องแม่การะเกดนะคะ ก็จะเคยเห็นภาชนะที่เรียกว่าครุในหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ทางขวามือ อ่านว่าคะรุ อีกครั้งนะคะลูก คะรุ ถ้าพูดถึงคะรุ จะหมายถึงครู หรือหนักนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคไปพร้อมกันเลยนะคะ ครุ คนสมัยก่อนใช้ครุในการตักน้ำ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างคำพ้องรูปที่คุณครูแพรวานำมาฝากให้กับนักเรียนทุกคนในวันนี้ ก่อนจะจากกันไป คุณครูขอฝากให้นักเรียนทำใบงาน 1 ใบงาน จะเป็นใบงานไหนนั้น เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันค่ะสำหรับใบงานที่เราจะทำกันในวันนี้ นั่นก็คือใบงานเรื่องคำพ้องรูปนั่นเองค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำใบงาน อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ก่อนจะทำใบงาน อีกหนึ่งอย่างที่คุณครูอยากจะเตือนนักเรียน นั่นก็คือการอ่านคำสั่งก่อนจะทำใบงานนั่นเองค่ะ ใบงานนี้มีข้อแก้ไขเล็กน้อยนะคะ เด็กๆดูตรงที่คุณครูแพรวาขีดเอาไว้นะคะ เสมาจะหมายถึงรูปเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์สำหรับภิกษุทำสังฆกรรม ขีดเส้นใหม่นะคะ ส่วนคำว่าสเหมาจะหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ แก้ไขให้ถูกด้วยนะคะ เด็กๆคะ เวลาทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูอย่าลืมส่งการบ้านใน Google Classroom กันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูแพรวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ